สวัสดีค่ะ
ให้พี่ไปให้เรา
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปไหนคะพี่แป๋วลืม
เอาเข้านะจะรอมานะ
<laughs> ไปราชบุรีนะคะ
ไปตามนี่แหละตามรถไปกับ
เราเดินทางตั้งแต่7 โมงเช้านะคะ ตอนนี้จะ9 โมงแล้วยังไม่ออกละ ยังไม่ออกจากกรุงเทพเลย
อายา
จุดเริ่
ยังอยู่พื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร
มต้นการเดินทางนะคะ เราก็เดินทางตั้งแต่ รามคำแหงนะคะ ตอนนี้อยู่หนองแขม <laughs> แบบเชื่อแมปค่ะ แมปมันบอกอย่างนั้น แล้วก็คือตามที่เคยได้ยินมาว่าราชบุรีนะคะ จะเดินทางประมาณ 1-2 ชั่วโมงมั้งประมาณนี้ แต่ตอนนี้ยังอยู่หนองแขม
ชั่วโมงครึ่งละ
อันนี้ชั่วโมงครึ่งแล้ว <laughs> จะได้เจอแกะไหมคะวันนี้ วันนี้พี่เป๋าอยากไปกินหอยแกะด้วย <laughs> อันนี้คือรถตามข้างหลังนะคะ ก็ตามเรามาเหมือนกัน พี่สไปซ์พี่หวาน แล้วก็คุณแม่ค่ะ <laughs> พวกเราก็ตลกดีเหมือนกันเนาะ เจีย อันนี้เจียค่ะ เป็นผู้
ผู้นำทาง
<laughs> นี่นะคะคนขับ
อันนี้เป็นคนขับตาม
ผู้นำทางอยู่นี่
นี่ผู้นำทางค่ะผู้นำทาง
ผู้นำทาง
เทิร์นไรท์อีก500 เมตร
แม่ง <laughs>
มึงลบแอปมันได้ละอีเนี่ยโกรธ
จะ 2 ชั่วโมงแล้วแม่งยังไม่ถึงยังไม่ออกจากเขตกรุงเทพเลย
ตีน
จะบอกทีมคุกให้ลบมึงออก
ดีนะออกไวอีเหี้ย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถึงราชบุรีแล้วจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็เมคอัพก็ชืดหมดละพอจะได้เจอแกะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย